ก็นอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีโอกาส น้อมการใช้ชีวิต และน้อมพระธรรมเข้ามาประคับประคอง ชีวิต ซึ่งกันและกัน ก็มีโอกาสมีกัลยาณมิตรหมู่ญาติ มาเสวนากัน ในเรื่องการพัฒนาก็ดี การใช้ชีวิตก็ดี การที่จะมี ความรู้สึก ผูกพัน และนำไปสู่ความเจริญและความปลอดภัย นั่นหมายถึงได้เล่าตำนาน กันฟัง แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน การที่ สั่งสม แนวทางของชีวิต ก็ต้องมีหัวใจ หัวใจ ในกระแสโลก ที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน และสิ่งที่เป็นหัวใจ ในการที่ยึดมั่นในกระแสธรรมนั้น ก็เป็นสิ่งที่ต้องระลึกคู่กัน เมื่อเราใช้ชีวิต ประกอบไปด้วย มีการครองเรือน ประกอบไปด้วยการควบคุมตนเองเป็นเบื้องต้น แต่ต้องคุมตัวเองเป็นเบื้องต้นอยู่ทุกหน้าที่ เมื่อเราควบคุมตัวเรา ใจเขาใจเรา ก็จะต้องน้อม ระลึก เพื่อจะนำไปสู่ความสามัคคีกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเหลือเกิน จะต้องนำมาปลูกฝังตัวเรา อยู่สม่ำเสมอก็เป็นเรื่องความสามัคคี จะนำพาไปให้สู่การทำหน้าที่ของเรือน การทำหน้าที่ในสังคมนั้น เป็นไปด้วยความสำเร็จได้ดีทีเดียว แต่เราใช้ชีวิตของเราไม่ได้น้อมถึงความสามัคคี ในประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ทั้งหลายเหล่านี้ ที่จะต้องน้อมเข้ามาให้ได้ทั้งกระแสโลก และกระแสธรรม ความกล้าหาญที่ฝึกฝนอบรมตนเอง ก็เป็นบารมีอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเราไม่เป็นผู้ที่ น้อมถึงความจริงของชีวิต น้อมถึงสัจธรรมในพระธรรมคำสอน เราก็ยากเพราะบุคคลหรือมนุษย์เราจะขาดความละอายต่อบาป เพราะสิ่งที่เราจะต้องระลึก ตามพระธรรมคำสอนนั้น ไม่ได้หมายถึงเราปล่อยปละละเลย นะไม่ทำหน้าที่ นะเบี่ยงเบนหน้าที่ของเรา ที่เรามีชีวิตนะทั้งทีจะต้องประกอบหน้าที่สองด้าน หน้าที่ ทำหน้าที่กระแสโลก ก็เป็นไปด้วยความ สามัคคี รักใคร่ เคารพสิทธิ นะของตนของผู้อื่น เมื่อสิ่งที่เราได้มีโอกาสน้อมพระธรรมก็จะประกอบไปด้วยใจ นะ ฝึกการอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นมนุษย์ทั้งหลายนั้นมีค่า มีประโยชน์ เหมือนกัน แต่ทำประโยชน์ทำหน้าที่แตกต่างกัน มีทั้งมิจฉาทิฏฐิก็ดีสัมมาทิฏฐิก็ดี เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังนะเนื้อหาของพระธรรมคำสอน จากพระคุณเจ้า <coughs> จาก ฆราวาส จาก อุบาสกอุบาสิกา ที่มีการนำเสนอให้พวกเรา ได้มีโอกาสนำมาพิจารณากันนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีถ้าอยู่ในกรอบ ของความสามัคคี อยู่ในกรอบของการที่ทำหน้าที่ของตน นะถ้าหากว่าเรา นะแตกแยก อันนั้นหมายถึงความผิดปกติ ของการทำประทุษร้ายหรือการทำร้ายกันหรือไม่ต้องมีการระลึกระมัดระวัง อย่างยิ่งทีเดียว ถ้าหากว่าเรา นะต้องการที่จะใช้ชีวิตทางโลก ทางกระแสธรรมด้วยกัน ก็จะต้องน้อมเสมอว่าประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับ การสร้างทานการรักษาศีล การคำนึงเสมอเรื่อง ชีวิตทั้งหลายนั้นย่อมมีหน้าที่ ในการที่จะใช้ชีวิตคู่กัน เพื่อจะนำพาไปให้เกิดความสามัคคี ในกระแสโลก และนำพาไปให้ยิ่งขึ้น ก็นำทางไปให้มีทั้งตัวสติมีทั้งปัญญา นะทั้งสามส่วน ปัญญาในกระแสโลก ก็ทำหน้าที่ อย่างมีระเบียบวินัย อย่างเป็นไปด้วยความไม่ประมาท นะถ้าปัญญาในกระแสธรรม ก็จะต้องเห็นความจริงของชีวิตคือความไม่เที่ยง นะการที่จิตใจของเรามีสภาพ และเห็นความไม่เที่ยง และนำไปสู่การพัฒนาให้เกิดความสลดสังเวช นะปัญญาส่วนที่สามก็เป็นเรื่อง เข้าถึงความดับทุกข์ได้ นะดับทุกข์ ที่จิตใจ นะส่วนกายนั้นก็เป็นไปตามกาลเวลา นะซึ่งจะต้องเจ็บป่วยล้มหายตายจากกัน ก็เป็นเรื่องกาลเวลาและเป็นไปตามกรรมของตน เพราะฉะนั้นกรรมสามารถส่งผลได้ นะก็อยู่ในสภาวะ ที่ยอมรับกันได้หรือไม่ ส่วนใหญ่เนี่ย มนุษย์เราย่อมมีกรรมเป็นของตน กรรมที่เป็นกรรมที่ดี และกรรมที่ไม่ดีไม่งาม ตนนั้นจะรู้หรือไม่ ว่าทุกคนนั้น เป็นมีกรรมเป็นของตน นะถ้าหากเราฝึกจิตใจของเรา ให้เข้มแข็งยอมรับความจริง ในการที่เราได้สร้างกรรมมา ตั้งแต่ในอดีต ช่วงหนึ่งช่วงใด จะเป็นกรรมดีเป็นกุศลกรรมหรือจะเป็นกรรมไม่ดีอกุศลกรรมนั้น ก็ต้องยอมรับ ว่าสิ่งนั้นจะต้อง ชำระชดใช้กัน หรือเกิดการอโหสิกรรมกัน นะแต่สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเรามีโอกาสน้อมพระธรรม ในท่ามกลางนะ ท่ามกลางก็หมายถึงการกระทำ นะหมายถึงการฝึกอบรมตน นะจนกระทั่งเข้าถึงขั้นตอน นะการที่เรียก ดับทุกข์ได้เนี่ยขั้นตอนที่3เนี่ย เราก็จะสามารถแยกแยะออกว่ากรรมนั้นส่งผลภายนอกหรือส่งผลภายในใจ นะต้องน้อมให้ดีว่าทำไมมีผลแค่ภายนอกหรือทำไมไม่เข้าถึงภายใน นั่นหมายถึงบุคคลนั้นจะต้องมีการพัฒนาตนนำใจตนให้เกิดความสลดสังเวชให้ได้ ถ้าใจของเราถูกการพิจารณา และการที่เรามีสติเห็นจิตเห็นใจถึงความสลดสังเวช นั่นหมายถึงแยกแยะ ออกจากกันในเรื่อง ร่างกายที่ต้องมี สภาพรับกรรมไปตามกรรม นะส่วนที่จิตใจที่สามารถข้ามพ้นไปสู่กรรม ก็คือเรื่อง นะไม่หวั่นไหวนะไม่ นะยึดมั่น ไม่รู้สึกทุกข์ตาม ถ้าใจของผู้ที่ฝึกอบรมพระธรรมคำสอนไม่หวั่นไหวไม่เสียใจไม่ดีใจ นะไม่มีคำว่าเวทนาเข้าไปถึงใจ นั่นหมายถึงเรา ได้แยกแยะสิ่งที่เป็น พระธรรมคำสอนคู่กับการใช้ชีวิตโลก จึงเรียนรู้เรื่อง นะการพัฒนาไปด้วย นะแตกต่างกันเหมือนกันในเรื่องกระแสโลก แต่จะคู่กันเสมอ กระแสโลกก็ต้องประกอบ กิจกรรมนะกายใจเหมือนกัน นะกระแสธรรมก็มีการพัฒนาใจ ให้เกิดความสลดสังเวช เมื่อสลดสังเวชความสามัคคีที่เราได้สร้างไว้ในกระแสโลก เราจะเห็นประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียว ในชีวิตเรียนรู้เรื่องกรรมที่เราได้สั่งสมมา ในอดีตในปัจจุบัน นะกรรมก็คือการกระทำนะจะเป็นกรรมดีก็เป็นกรรมกรรมไม่ดีก็เป็นกรรม นะการสั่งสมกรรมที่เป็น กุศลนะเขาเรียกว่ากรรมปราณีต ก็จะต้องสู่การประพฤติปฏิบัติพัฒนา ตนโดยการฝึก ศีลสมาธิปัญญา นะคำว่าปัญญาเนี่ยครอบคลุมไปด้วยสติ ครอบคลุมไปด้วยกระแสโลก ครอบคลุมไปในกระแสธรรม จึงได้บอกว่าแรงจูงใจ ทำให้ไปสู่ความสามัคคีมีเมตตาต่อกัน ก็เพราะเหตุว่าเมื่อจิตใจของผู้ที่ฝึกที่อบรม ตนเองอยู่ในท่ามกลาง เมื่อจิตใจสลดสังเวช ก็จะเกิดความรักความเมตตาในหมู่มนุษย์ เป็นหญิงเป็นชายเป็นกัลยาณมิตรไม่ได้เป็นกัลยาณมิตร ต่างๆก็ตาม เมื่อจิตใจมีเมตตา ก็จะสู่การแยกแยะออก นะคนละส่วนกันเสมอ ว่าชีวิตทั้งหลายนั้น นะ น่าเห็นใจ นะเพื่อร่วมทุกข์ ของเรา จึงนำไปสู่ความรักความสามัคคีในกระแสโลก นะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความรักความสามัคคีในกระแสโลก ก็เป็นเหตุทำให้เกิด นะการเสียสละการให้การแบ่งปันการเกื้อกูล การส่งเสริม แต่สำคัญเช่นกันในการที่เราได้มีการเจริญอย่างนี้ นะจำเป็นที่จะต้องเห็นโทษเห็นภัย ในกระแสโลกเหมือนกันว่ากระแสโลกนั้น มันจะเต็มไปด้วยความคิด นะเต็มไปด้วยความรู้สึกมุ่งมั่น นะที่จะเป็นผู้ชนะกัน ก็เป็นเหตุทำให้รับวิบากกรรม กันพอสมควรในเมื่อไม่เข้าใจเรื่อง กระแสโลกกระแสธรรมกระแสเรื่องความสามัคคี ถ้านำไปสู่ความแตกแยกมันก็หมายถึงความมืดมนของชีวิต นะของตนนั้น จะสู่ความเศร้าหมองกันได้ เพราะฉะนั้นแรงจูงใจ นะที่เราได้นำความรู้สึกของเรา นะออกมาเสวนาแลกเปลี่ยนกัน ก็เพราะว่า เห็นประโยชน์อย่างยิ่งในพระธรรมคำสอน ก็ต้องฝึกการอ่อนน้อมถ่อมตน นะการเรียนรู้เรื่องศีลธรรมนำหน้า เมื่อศีลธรรมนำหน้าไม่ได้หมายถึงเราเฉย หรือละเลย แต่จะมีความตื่นในการกระทำเพราะน้อมเรื่องประโยชน์ ไม่ได้น้อมเรื่อง เป็นของตน เมื่อดำเนินหน้าที่เป็นประโยชน์ ก็ทำให้ นะมีความเบิกบาน ไม่ได้ทำไปแล้วใจของเราตกต่ำเศร้าหมอง นะเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ใจของเราก็ห่อเหี่ยว นะเศร้าหมองไม่เบิกบาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา นะได้เห็น พฤติกรรมต่างๆของหมู่คณะกัลยาณมิตร ก็มีหลากหลายทีเดียว บางท่านก็หวังแต่ประโยชน์ ทางเดียว บางท่านก็หวังประโยชน์สองทาง บางท่านก็พิจารณาเหตุผลด้วยมีเมตตาแบ่งปันอนุเคราะห์ มันแล้วแต่กำลังใจนะซึ่งแต่ละคนนั้น มีหลักมีเกณฑ์ของการสั่งสมไว้อย่างไร นะถ้าในกระแสโลก นะรักสุขหนีทุกข์ ถ้าในกระแสธรรมเนี่ยนะ ก็จะต้องน้อมเรื่อง วางสุขวางทุกข์นี่เป็นการ พิจารณาให้รู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นสุข เราก็ต้องวางสุขอย่างไร นะ ถ้าหากว่าเราทุกข์เราจะวางทุกข์อย่างไร เพราะทั้งสองสิ่งเราต้องพิจารณาธรรมอยู่สม่ำเสมอ ในสิ่งที่เรายังไม่สามารถประหารหรือทำให้ เกิดสลดสังเวช เราต้องน้อมพระธรรมเข้ามาประคับประคอง ความหวั่นไหวของเราก็คือเรื่องศีล ยึดเรื่องศีลไว้ก่อนจะไม่ทำร้ายตนและคนอื่นไว้ก่อน นะเมื่อเรายึดมั่นในศีลจากนำพระธรรมยิ่งขึ้น นำมาพิจารณามาเตือนตนเอง ก็จะมีความตั้งมั่น นะที่จะทำ กิจกรรมของตนนั้น เอาใจใส่นะในเรื่องปัจจัยสี่ ที่จะหล่อเลี้ยงชีพซึ่งกันและกัน นะเมื่อเราหล่อเลี้ยง ชีพปัจจัยสี่ด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรา เมื่อเราไปสร้างบุญสร้างกุศลนะดูแลคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายดูแลความสามัคคีนั้น มันก็จะเป็นบุญกุศล นะถ้าหากว่าเรามีโอกาสน้อม ให้เข้าถึงให้มีความพอดี ก็จะเกิดบุญกุศลกัน บุญกุศลต่างๆเป็นเหตุทำให้ เข้าถึงเรื่องความสามัคคียิ่งขึ้น นะไม่ได้มีโอกาสประทุษร้ายตนและคนอื่น รู้จักประมาณตน นะรู้จักการใช้ชีวิตของตนให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่ง ทุกวันทุกขณะ นะนั่นสำคัญ ถ้าเริ่มจากความมีศีลธรรม เริ่มจากการที่เรา เขาเรียกว่าน้อม นะพระธรรมคำสอนมาตักเตือนตัวเรา นะแล้วก็เป็นเหตุทำให้ มีการน้อมกรรมฐานกองหนึ่งกองใด นะเข้ามาสอนตัวเอง เพื่อจะให้ ใจของเราเกิดความสลดสังเวช นะการสลดสังเวชทางใจไม่ได้หมายถึงเรานะหมดเรี่ยวหมดกำลังใจ หมดวิธีการที่จะใช้ชีวิต นะต่อไป แต่จริงๆการสลดสังเวชนั้นหมายถึงใจของเราเปลี่ยน ใจของเรานั้นจิตใจจะเปลี่ยน ไปสู่ความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร ส่งเสริมทั้งกระแสโลก ส่งเสริมทั้ง กระแสพัฒนาใจพัฒนาธรรม นะเพราะนั้น ทุกอย่างชีวิตทุกคนในยุคปัจจุบันเท่าที่เราได้ยินได้ฟัง ก็เป็นเรื่อง นะโหยหาสิ่งที่เป็นอดีต มีแต่ความสามัคคีมีแต่ความ ผูกพัน นะใช้ชีวิตโดยง่าย ใช้ชีวิตมีเหตุมีผลกัน ความกตัญญูก็เป็นเหตุหนึ่งทำให้ นำไปสู่ชีวิต ที่มีความสุขความเจริญ แต่ความสุขความเจริญกระแสโลก ก็ไม่สามารถที่จะครอบครอง นะไปถึงที่สุดไปถึงสืบทอด ลูกหลานของตนได้ นะถ้าหากว่าลูกหลานของตนไม่ได้สั่งสมไปด้วย นะกำลังใจหรือศีลธรรมนำหน้า นะถ้าหากมีศีลธรรมนำหน้า ช่วงเจริญก็จะเป็นช่วงที่ นะเห็นได้ชัดช่วง ต่ำเนี่ยช่วงตกต่ำช่วงต่อสู้ ก็จะเห็นความเจริญได้ง่าย แต่ถ้าเมื่อเราสมบูรณ์เสียแล้วความเจริญเปลี่ยนแปลง มากมายเท่าใดก็ไม่สามารถเห็น สัจธรรมได้เพราะว่าเนื่องจาก คุ้นเคยกับสิ่งที่มีที่เป็น และสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งกับสิ่งที่มีที่เป็นก็เกิดความหลงกันง่าย นะหลงยึดมั่นหลงตัวหลงตน นะลืมเนื้อลืมตัว นะขาดการอ่อนน้อมถ่อมตน ขาดการละอายต่อบาป ดีไม่ดีขาดความกตัญญู อีกด้วย เพราะนั้นจึงมีโอกาส นะมาพูดจากันเล่าสู่กันฟัง นะแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีกิจกรรม ที่เราก็มีกัลยาณมิตรนะพูดจากัน นะเป็นความเห็นเป็นความรู้สึก ในยุคสมัยต่างๆมีแต่ความรักความสามัคคี ยุคสมัยใหม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไร ก็จึงมีโอกาสอธิบายความถ้าหากว่าคนขาดศีลธรรมแล้ว ก็จะเป็นเรื่องของความตัวใครตัวมัน เรื่องของความไม่มีเรื่องทำให้เกิดความไม่ปลอดภัย กับชีวิต เพราะขาดการยับยั้งซึ่งกันและกัน ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ